ป๊าด พี่น้องคะ คนมาเบิดประเทศประไทย กว้าง งานฟรีนะคะนี่ ชมฟรี เดี๋ยวพู้นอีหล่ากำลังลงมาเช็กซาวด์ ดูระยะไกลนะคะทุกคน ป๊าด ไดโนเสาร์ก็มี ปลาฉลามก็มี สุดยอดอีหลีอะ อืม บริบทเดะนี่ค่ะพี่น้อง คนหลายคัก อีพ่ออีแม่ ผู้ลางคนเพิ่นก็มาจากพู้น วังสะพุง อิหยังอีก เลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดงานแล้วบ่ ป๊าด บรรยากาศตอนนี้บ่ทันได้ฮอดเช็กเสียงเช็กหยังค่ะ เพิ่นจ้างมาให้เบิ่งฟรีค่ะพี่น้อง เบิ่งฟรี เบิ่งฟรี ห้ามตีกัน
ทดสอบ
เบิ่งฟรีห้ามตีกันเด้
สี่อ่าเอาสายเอาสายที่ผมไปมาไอ้เสียงที่ของเราที่จะมาเจอสามน้อยเรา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 พ่อเราพ่อเป็น
อ พร้อมแล้ว ป๊าด
เออเสียที่
อุ๊ยมาขาวแท้เอ้ยเอ้ย
บัว
เอ้ย
แต่ท่านก็กระใจดีๆทดสอบทดสอบเออแล้วที่ทำที่บอก
ป๊าด
ตอนนี้น้ององหญิงอยู่หน้าเวทีนะครับฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะครับใครอยากมาถ่ายรูป
นอนลวง มาจากเชียงใหม่เลยเหรอคะ
อยากมาสัมผัสมือมาได้เลยนะครับ ที่หกมาสลับกัน
คือขายยาห่างใหม่นี่ล่ะ
มันเป็นอีสายพูดลิ้น
คือขายยาสร้างนี่ล่ะ
เป็นยูบอกเป็นยูโฮ
มาจากเชียงใหม่ สุดยอดค่ะ
เอาป๋อมแป๋มมาจากเชียงใหม่จ้า
องค์หญิงมาแล้วนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวกูถามมึงก่อนกูจะบอกมึงเมื่อบาน
จุฬานอนลวง
พากันตื่น พากันตื่นจักโมง
หกโมงแล้ว
เม่ตื่นมาบัดจะได้บัดนี้
บ่มีคำสิเว้าพากันหัว บัด
เข้าว่า
เสียเบอร์หนึ่งนะ
ข้าเจ้าเมื่อเขาคือบ่ทักบอกกูไปนอนใส่บัด
ธุระพากันหัวขวัญเจ้าของว่าซั้นอยู่บ้าน
เสียเบอร์หนึ่ง
บอก
นี่กิโลเดียว
บอกเขาว่าซุ่มนี่มันเมื่อมันคือบ่ทักบอกกูว่า
ตู้บนเสียเบอร์
ก็คือในใจว่า เอาแล้วมันสิมาเฮ็ดหยังมันมา มันบ่มาบ่มาบ่ถ่ายคลิป ก็เลย เห็นอีกคู่เปิงมันจะถึงบางอ่อซุ่มนี่นอนลวงค่ากลัว
ตื่นมาบ่ตื่นมาจักสิเว้าคำใด
ยี่ ยี่ห้างานเข้าแล้วนะเออ
เจอ
บ่ได้ไปว่าจะเป็นเพียบ่ได้ไปซ้ำ
ห้วยแถลง
เพราะว่า
เลิศเลิศเลิศมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เอามาเรื่อยๆเต็มเดือนเลยล่ะ
FC องหญิงจ้า
เออ
FC อุ๋งอิงจ้า
ตอนนี้พระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับกับป๋อมแปมอธิพรก็อยู่หน้าเวทีนะครับ
บอกมาถูกหลุดบนนะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้ยที่เป็นจะอยู่ฝั่งนี้ครับ
วันนี้เขาจะมาเก็บชุดสาวๆนะครับสำหรับพระเอกฮอตดี้
ได้ค่ะคุณแม่ พระเอกนางเอกน้ำบ่อาบ
เด้อ ตอนนี้อาบน้ำหรือยังครับป๋อมแปมกับฮอตดี้
อาบแล้วค่ะ อาบแล้ว เอา
ไอ้ตัวล่างมาครับ
แรงมาก
ตัวบนมันไปไล่ มันบ่ถือ เอาไล่ให้มันถือก่อนแม่เดี๋ยวนี้พ่อแล้วหลินตัวบนแต่มันไล่มันอยู่ล่างอยู่นี่
พี่การแคปมาโพดผมเนี่ย
ไม่คิดว่า
สองเสียงหนึ่ง
พระเอกฮอดดี้จะเป็นคนแบบนี้
มาฟังนี่นะจ้ามาฟังนี่นะจ้า
เออเสียงมันก็ตู้เขาอยู่
มาฟังนี่นะจ้า
ตอนนี้มาแล้วนะครับ เด็กตาดำๆหอบวุฒิมสามส่งกศน
เออ เนี่ยคือยังมาแล้ว
มาถึงหน้าเวทีแล้วครับ
ตู้แห้งเลย
โอรน
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
หลวมอยู่บอกหูเนี่ย
เสร็จแล้วไป
ไปเสียเบอร์หนึ่งเบอร์ไล่ที่หา
ขนาดไม่สบายนะนี่
มันเป็นหยังเป็นอยุบบอกเดียวอย่างนี้บอกฟังไม่เป็นหยังก็เสีย
เอาใส่สเอาเธอขยับหนีตัว
บ่พอมันดึงข้อมันบ่
เอา
แล้วเดี๋ยวจะไปเอา
เธอก็มีมือเธอก็ยับหนีซะแหมปาดคนมาหลวงมาหลายแต่พี่น้อง
สองช่องสิบหามันดังตัวสิบหาแล้วมันให้มันดัง ตัวสิบหกก็ต้องไปยุ่งหยังมันสิบหกก็ต้องไปยุ่งหยังมันปล่อยมันไป
ให้ภาพบรรยายค่ะพี่น้อง ให้ภาพบรรยายเลยนะคะ ดู
มันก็ตอนเกี่ยวว่ามันซุ่มแห้งกันเลยเนี่ยบอกว่ามาอยู่มาพอนี่เสียโทษธรรมดาป่ะครับ เอาเสียช่องโทษมันต้องเสียเรียกว่า
ดังดังก็ยังดังคือเก่า ก็ยังดังเหมือนเดิม
ตัวมันหลวมเพื่อไอ้ตัวเนี่ยมันหลวม
ไว้
ปอมแปมปะ
ถ่ายรูปกับพ่อกันชัยเชิญทางนี้เลยนะคะใครจะถ่ายรูปกับพ่อกันชัยมาข้างหลังเลยนะคะ
ตลอดเลยเออดูตลอด
เฮ้ย แน่นอนประกาศให้หน่อยใครจะถ่ายรูปกัน
สะออนหลาย
FC ที่ถ่ายรูปกับศิลปินแล้วนะครับ อยากถ่ายรูปกับศิลปินแก่ก็เชิญหน้าเวทีเลยนะครับ
ป๊า
ชอบการชัยก็มานะครับผม
แขกมันบ่ได้หยังแขกแขกมันบ่ได้หยังบ่ต้องไปเบิ่งเลย มันเผาอยู่แขกชกอยู่น่ะมันเผาอยู่
เลาคือมักไมแต่น้อพ่อข้อยเนาะแน่ แน่ แม่
แล้วพอมันเหลืองอยู่สิขาตัวผูนะ
แม่
อันนี้ไม่บีคือจ้าเออ
พ่อโนนว่าซั้น
เป็นไหน
โอ๊ย
อันนี้ป๋อมแปม
ได้ค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
ฟังช่องเหลือหลายๆบ่ขาดจักเทื่อ
แม่หันมา มา แม่หันมาเลยแม่ยื่นมือเข้าไปอีกนิดนึง
กองกองใส่แพทเป็นยังไงมึงใส่สองไร่มึงต้องบดใส่หลายไร่
ขอบคุณค่ะ
เออเปลืองไร่นะ
ถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายได้เลย
ตั้งกล้องเลยค่ะ
สองไฟฟ้าสองไร่พ่อ
มาถ่าย มาถ่าย
มาทู
อุ่น
เสียงดังแท้
อุ้ยสะออน
เสียงดังแท้จ้า
คนหลายเด้มื้อนี้หลายบักคัก
พ่อเห็นตัวรางมั้งครับ
บังคับคนถ่ายรูปบ่
ผู้ใดบ่ทายน้ำข่อยบ่ถือเลขเด้
นี่ครับตัวรางมาครับ
อ
เออ
อ้าวนี่ยี่สิบ
คนหลาย
ไปไกลๆเดมือออกไปไกลๆ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
มือกดเอามือกดน้ำ